พี่น้องจ้า เจอหอมป่าเป็นดงเลยจ้า มึงเนี่ยงามงาม เต็มเลยค่ะ เต็มข้างให้เลย คุณน่ะ ขออนุญาตย่างจักคำ เดี๋ยวสิพาคุณนายมาเบิง เนี่ย ไปแต่เก็บขั้นส้มนี่ เฮ็ดขนมกุ้ยช่ายติเขาเฮ็ดให้กินเหมือนแซ่บแซ่บ แม่นหมดเลยค่ะ ใช่หมดเลยจ้ะ คุณน่ะ ซิมเลย ส้มผักเสียนพี่น้องค่ะส้มแล้วใช่ปะ น้องปลาก็อยากซิม
เอาไหม เอาไหม
ต้องซิมเต็มก้านเลยลูก
มันใหญ่จัง
ส้มหลายพี่น้องส้มดีคัก คันมือนั่นกะละมังใหญ่ๆค่ะส้มแล้วจ้ะ เปรี้ยวแล้วจ้าเปรี้ยวแล้วสิแพ็คใส่ถุงบัดนี้แพ็คใส่ถุง อร่อยไหมแซ่บป่ะฉันน้องปลาว่าแซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บป่ะฉันแซ่บแซ่บนภากับแม่บุตรมีขู่แข่งอีกแล้วเบิ่งสีน้ำเด้อค่ะเด้อ แซ่บมากว่าซั่นน้องป่าว่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะนี่เด้อค่ะให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะ ให้ดูชัดๆ อินเตอร์เกสเนาะค่ะเนาะ แกงอ่อม ลวกกินกับแจ่ว แซ่บหมดค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดกับก่อเก่าเด้อค่ะเด้อ ก่อเก่า ต้นงามๆค่ะ เป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อใบ สีคล้ายๆผักปังค่ะ คล้ายๆผักปังบ้านเฮาเนาะ ออกรสขมนิดหน่อย แต่สำหรับคนบ่กินขมก็สิว่าขมพุนละ อุ้ยนี่ต้นหนึ่ง นี่กำลังงามเลยค่ะ กำลังสวยเลย น้ำคลองน้ำเด้อค่ะเด้อ บางเทีก็ นี่น้ำ ข้างทงข้างทาง ข้างสวนค่ะเจ้า นี่ค่ะ อ่อนๆเลยก่อนนี่ แค่นี้ก็ได้ลวกกินกับลาบปลาแล้วจ้ะ นี่ งามๆ สวยๆจ้า พี่น้องจ้า เจอหอมป่าเป็นดงเลยจ้า เนี่ยงามงาม เต็มเลยค่ะ เต็มข้างไฮ่เลย คุณน่ะ ขออนุญาตย่างจักคำ เดี๋ยวสิพาคุณนายมาเบิ่ง เนี่ย ไปแต่เก็บขั้นส้มนี่ เฮ็ดขนมกุ้ยช่ายติ เขาเฮ็ดให้กินเหมือนแซ่บแซ่บ แม่นหมดเลยค่ะ ใช่หมดเลยจ้ะ คุณน่ะ บ่ได้เอากรรไกรมานำเดียว ไปเอากรรไกรกัน มื้อลุ้นไปเอากรรไกรกัน แม่นหมดเด้อค่ะ แม่นหมดพู้น ฮอดพู้น พู้น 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 เดี๋ยวสิพาย่างกลับขึ้นไปเบิ่งกระต่ายป่า แต่อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นหาเด้อค่ะเด้อ หา เอ้ย กระต่ายหรือแม่นหยัง เออ กระต่าย กระต่ายป่า กระต่ายป่า เขาเจ้าเอิ้นหาค่ะ เขาแล่นไปไสแล้ว พุ้น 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 มีตี้ มีตี้ไปแล้วพุ้น พุ้น ไปเบิ่งหอมเฮาพี่น้องค่ะ ใช่หมดเลยจ้า ขึ้นแก้มกันกับหญ้า แต่ว่ามันทางเบิ่งฮู้ว่าหอมเนาะค่ะเนาะ หอมป่าจ้ะ นี่ คุณนายพาไปเบิ่งป่าของลาวเหมือนกะ งามงาม แต่บัดนี้ คือหลายคักแท้บัดนี้ เบิ่งแน่ แม่นหมดค่ะ แม่นหมด โอ้ ได้ผักคั้นส้มอีกแล้วข่อย ได้ผักคั้นส้มอีกแล้วจ้ะ พุ้น แม่นหมดเด้อค่ะเด้อ วันนี้เราไม่ได้เอากรรไกรมา เออสะอ่อนเดี๋ยว ลงมาเบิ่งนี่กัน หอยกระต่ายแล่น ต้นอ่อนๆค่ะต้นอ่อนๆเลย อ่อนๆเลยจ้า เนี่ย แม่นหมดค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เฮ้อบาดสิพ่อ เจอแบบไม่คาดฝัน เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งลักษณะต้นเนาะค่ะเนาะ ต้นเขาเจ้า นี่ ในรูนแล้วก็สิ แม่นไปหมดค่ะ ใช่หมดเลยโอ้ยก็บ่อยากย่าง แต่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่ง มันจะเหยียบ แม่นหมดค่ะ โอ้ยเป็นไร่เลยบ้านนี้พี่น้องค่ะ เป็นไร่เลยจ้ะ เป็นไฮ่เลยบ้านนี้ เหมือนวัน ปลาคุณนายหลายแล้วอันนี้ยังหลายคัก เป็นไร่เลยจ้ะ พุ่น สุดลูกหูลูกตาแมนหมดเด้อค่ะ ใช่หมดเลย นี่ค่ะ ใส่ปนกันนะ ว่าสิมาหาเบิ่งผักกาด ผัดมาพ่อผักหอมติ เออตำแยห่วย ลืมข่าว ว่าจะมาหาดูผักกาด เอาตำแยตัวนี้ ตำแยตำแย งามๆค่ะ จับไปจับมากะ จักแม่นยังเนาะข่อย ผู้ใดเนาะโทรมา รับโทรศัพท์จักบาท อุ้ย เออเอาโอ้ยเกินว่าสะดุ้งเนาะตำแยก็เลยเนาะ เจ้ากะ มาดาดตะข่อยนี่แหละ บ่ดาดข่อยก็จักสิไปดาดไผข่อยเด็ดอยู่ผู้เดียว พี่น้องค่ะ นี่ต้องหากำลังเสริม มาซอยเก็บไปคั้นส้ม โอ้ย มันสิได้หาถุงมือมาใส่คันมาเก็บอีหลี มักตำแยหลาย ต้นตำแยหลาย เห็นว่าก็บ่คันได้หนังหนาซาใหญ่ปานนั้น โอ้ โอ้ นี่ โอ้ นี่มีตำแย นี่มีตุ้มแยไม่เอา ไม่ได้ใส่ถุงมือหมดนิ้ว มันไงพี่น้องค่ะ ต้นใหญ่ๆ เอานี่เสือป่าจระเข้หม่องนี่ก็มีตำแย โอ้ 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 แม่นหมดเด้อค่ะ เออ เออ โอ้ย เยเตมือลงไปกับแม่นรู้เนาะ ถ้ามันเดินสิก็ได้ตัว จังว่ามีตำแย แม่นหมดเด้อค่ะ คันไปสามมือสี่มือเด้อ คันถืกตำแยนี่ ว่ามันคันเทียหนึ่งเทียเดียวเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเก็บปีนี่ก็บ่หมดดอกข่อยนี่ ดง เจอดงต้นหอมป่า เจอดงต้นหอมเก็บสิคะวันนี้ไม่นั่งงงนะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าว ยังทันได้กินข้าวคันกินข้าวแล้วก็คือสิได้นั่งงงอยู่ดอก ก้มบ่ลงอีหลี อีหลีอีหลอ เมื่อนั้นกับคุณนาย บุษยาพาแซบนั่นโอ้ย เก็บบ่ยายเพิ่นว่าบ่อย่ามาสวนเก็บผักซั่นดอก ก้มบ่ลงพาค่อยกินกล้วยคักๆล่ะ มาสวนเก็บผักจังใด ก้อยค่อยจะออกซั่นดอกว่า เสียงท้องห้องแล้วหิวข้าวเว้าเลี้ยงข้าว เว้านำบ่ได้ตัวเลี้ยงข้าวหั่น ฟ้ามืดมามืดมาสิได้เซาเก็บพี่น้องค่ะฝนสิตกหำคลอ ฝนสิตกหำคอนะคะ มื้อรุ่นยังมาเก็บใหม่ ส่วนกำลังเสริมกัน เป็นดงเป็นดงเป็นไร่ๆเก็บไม่หมดจ้ะ ได้สองกำบักง่างแล้ว เอาเบิ้งหัวเด้อค่ะเด้อ นี่หัวจะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นง่ายแท้ แข็งค่ะแข็งบ่เป็นตะดองดอก บ่ ไม่เป็นตะดอง เนี่ยว่าดองแล้วมันสิอ่อนบุ ตัดเอาต้นยังสิล่ะ เอาต้นแบบนี้แหละดีแล้ว โอ้ตำแย มีหอดผักแป้น เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ใช่ละ นี่ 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 ต้นผักแป้นป่า นี่ต้นผักแป้นป่าใบสิ นี่ต้นผักแป้นป่าใบสิแบนๆ ค่ะ ใบแบนๆ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นหอมมานี่ สิเอาต้นหอมขึ้นมาเปรียบเทียบ อ้าว คือดีแท้ ข้อยเจอแจ็คพอตสองอย่างเลยในป่าเดียว นี่ สิให้เบิ่ง นี่ต้นหอม ต้นหอมสิใบกลมๆ ค่ะ ใบกลมๆ อันนี้คือใบผักแป้นบ้านเฮาเลยนี่ ผักแป้นป่าใบแบนๆ นะคะ เฮ้ย หอม หอม ฟ้ามืดมาแล้ว ฟ้ามืดอึกคืออึกคือมาแล้ว ไปพี่น้องกลับ เบิ่งนะ พุ้น ฟ้ามืดมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่สบายวันหลังเราค่อยมาเก็บ อันนี้จังแม่น สวยงามจ้ะ เก็บคราวเดียวได้กำบักง่างเด้อค่ะ ได้ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วจ้า เก็บคราวเดียวได้กำบักใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า ได้สองกำบักใหญ่ ไปพี่น้องจ้ากลับบ้านจ้ะ ฝนลงเม็ดแล้วจ้ะ แล่นแข่งเจ้าของบ้านนี่